นะครับช so ่วงนี้เราเป็นช่วงที่อธิษฐานโดยพอเนี่ยคุณแซมสังเกตคนทางขวามือคุณนะครับที่เป็นตากล้องคนนี้เขาจ้างมาถ่ายตัวเขาเองแต่ก็จ้างมาขอลายเซ็นให้ตัวเขาเองดูแดูคนนี้ใช่ไหมฮะตอนนี้ดูดิเนี่ยใครก็ไม่รู้คนนี้ทำไมไม่อยากให้ด้วยเนี่ยชื่อลิงครับอ่าปูนคนขวาแค่ไหน คือถ้าถ้าคนที่เขาดังจริงเนี่ยเขาจะมีคนที่มาขอต่อคิวไลเซนเยอะเท่านี้ไม่มีแค่คนเดียวตัวแดงนี่ชัดดูะ้าดูะ้าเดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาต้องกาจะเลี้ยวเลี้ยวขวาละเลี้ยวซ้ายอ๋อตอนบ้าไปเลยเลี้ยวซ้ายแล้วจบงานเลยครับพี่นะครับเลี้ยวขวาเข้าไปแล้วแล้วเขาก็จะเลี้ยว ควายกี่ควายที่ดูน,น,นี่คือการคอมเมนต์ของพีะครับต้องขอบคุณ Hello ปีนเม k เกนะครับเยี่ยมน่าสวยมากนะนี่ผมบอกได้เลยว่าตอนนี้หยิบสิง เขาก็เสิร์ฟสเต็ปแล้วทำแบนี้เหรอครับส่วนใหญ่ลิบซิงนะออกขัดริงจริงเลยไม่น่าเลยฮะพี่มีหลักฐานไหมครับพี่อะไรนะฮะเดี๋ยวคนดูนะปากมันไม่ตรงเห็นไหมจริงด้วยผมก็เห็นนะครับพี่เนี่ยโอ้ยติดความเห็นไหมมันจะดีเลยนิดนึงมันเป็นการแซอร์นซี่ของภาพ ซือสายกีตาร์ก็ไม่ได้เล่นดเอข้าพเลีวเอาภาพเดีวเอาเยจริงๆกูเล่นกีตาร์เป็นป่ะเนี่ยยังไม่ถึงท้องดูมือดิันคืออันไอ้อะมาส่ลูกลูกเป็นพ่อแม่นะฮะของลูกๆนี้มาลูกวันเกิดเนี่ยผมให้ลูกๆกลับบ้านแล้ว ใจคิดอะไรอยู่ครับท่านคือคนที่ให้ลายเซ็นเขาไปนตินี้ใช่ไหมันคือหัวใจผมที่มันเต้นอยู่ครับอ๋อดูนี่นะครั้้ามออกจากแรงครับทัานพี่อูสยงสโลเลยดูนี้ยมั่คือหัวใจของผมครับอหัวใจไรแปลครับคุณ ไม่หยุดนะไม่หยุดต้องตไม่หย่อนจะรัทคุณจะไปตมมี่บ้ากันนะ จะไม่ได้ยินเดี๋ยวคุณดูนะเพราะเสีเยงไม่ได้เปิดเห็นไหมไม่มีนะเลยกีตาร์พอเป็นดีใช่ไหมครับได้ <c oughs>